สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับผมเซลล์กอล์ฟวิน168คาร์เซ็นเตอร์นะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาตั้งค่านาฬิกาของเจ้า Toyota Revo นะครับผมที่มีนาฬิกาอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็เป็น Toyota Revo นะครับผมเครื่องยนต์ 2.8 นะครับผมเป็นปีโฉม 2015 2016 2017 นะครับผมเบาะหนังจะเป็นสีแบบนี้นะครับผมคันนี้เป็นตัว G นะครับทีนี้ตรงคอนโซลกลางนะครับผมก็จะมีนาฬิกาแบบนี้เลยนะครับผมบางท่านเนี่ยอาจจะยังตั้งค่าไม่เป็นนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมก็สังเกตนะครับผมตรงด้านหน้านี้นะครับผมจะมีปุ่ม 00 นะครับอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ปุ่ม H กับปุ่ม M อยู่ฝั่งขวามือนะครับผมปุ่ม 00 นี้ก็คือการกด Reset นาฬิกานั่นเองนะครับกดแช่ไปเลยชึบอย่างนี้นะครับผมมันก็จะเป็นค่า 00 แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้คือเรากดแช่ไปแล้วนะนี่นะครับผมแล้วก็ต่อมา ปุ่ม H ก็คือปุ่มชั่วโมงนะครับผมปุ่ม M ก็คือปุ่มนาทีนะครับผมก็คือปุ่ม minute นั่นเองปุ่ม H นะครับสมมุติเราจะตั้งเป็น ตอนนี้มันอยู่บ่าย2นะครับเราจะตั้งเป็น1ทุ่มนะครับผมก็กดแช่ไปเลขเขาก็จะรันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่6โมงเย็นแล้ว กดแช่ไป1ครั้งนะเห็นไหมครับก็จะเป็น 19 นาฬิกานะครับ ต่อมานะครับผมถ้าเราจะตั้งเวลานะครับก็ให้กดปุ่ม M ค้างได้เลยนะครับสมมุติเราอยากได้เป็นสัก1ทุ่ม20 นาทีแล้วก็กดแช่ไปนะครับเลขนาทีก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับกดแช่ไว้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา1ทุ่ม20 นาทีนะครับผมแล้วก็ถ้าต้องการจะรีเซ็ตนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมกดปุ่มตรงเลข00นี้เลยนะครับผมนี่กดแช่ไปเขาก็จะรีเซ็ตเป็นเวลาทุ่มตรงนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับวิธีง่ายๆนะครับผมก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากได้วิธีการใช้งานนะครับฟังก์ชันของเจ้า Toyota Revo ตรงไหนส่วนไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันมาได้เลยนะครับวันนี้เซลล์ก๊อฟก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ